เห็นน้ำพุอยู่เนี่ย
เจ๊องเจ๊อ้วกอะไรไม่อยากเจอไม่ชอบ
ก็แม่งมีน้ำพุอยู่เนี่ย
สวัสดีลุงเอส อุ้ยเมื่อกี้อะไรขาวๆอุ้ยเจ๊อ้วกจริงด้วยควันทูบเขาแบบ ลอยละลิ้วมาก
จะดูควันทูบทำไมล่ะก็บอกอยู่เห็นน้ำพุแล้ว
อุ้ยมีคนแย่งเปิดกล่องอ่ะ เจ้าเอส ปั่นไฟดีกว่า อ่า ไม่นะไม่เห็นหรอกจำผิดไม่เห็นหรอกจำผิด เย้ย เออ อย่ามายุ่งกับหนู
อย่ามาหนูก็ยุ่ง
อย่ามายุ่งคาจิมะ ไปละ ไปละ อย่ามายุ่ง เจ๊แกเขาจับอ้วกทีเดียวอ่ะ เขากะให้แบบว่าไอเนี่ย แล้วค่อยตี
อย่างนี้เองนะฮะ
ไปละที่แห่งนี้มันมีผี
<coughs> มันมีอ้วกครับ
เฮ้ยหลุดแล้วว่ะ ว้ายไม่หลุดล้อเล่นทุกคน ช่วยด้วย
ที่แห่งนี้มันมีอ้วก
นี่แน่พับไม้เลย นี่แน่ ทุกคนเราเจ็บหนึ่งขั้นแล้วทุกคนเราเจ็บหนึ่งขั้นแล้วแต่เรามีตายยากทุกคนทุกคน
มันไล่คนเดินมาหลอกด้วยนะ
ทุกคนเรายังไม่อยากตายเออนี่แน่ทุกคนเรายังไม่อยากตาย
โหดจัดจัด
ทุกคน มันไม่ไล่เราอะเฮ้ยมันไม่ไล่คนอื่นอะมันไล่แต่เราอะทุกคนทุกคนขา
<laughs>
ทุกคนขามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไอ้เหี้ยแม่งปั่นไฟอยู่ข้างๆเนี่ยเพิ่งจะเดินผ่านมาเนี่ยแต่ไม่ได้อะไรเลย
อุ๊ยสตันได้ว่ะแต่ว่าล้มอะ
โหอะไรวะ
คุณช่วยเหลือถอนเสาด้วยครับห้องวีอยู่ข้างล่างไม่นะไม่นะมันเห็นแก
ไล่กูต่อเลยปะล่ะไล่กูต่อเลยปะล่ะ อุ้ยตรงนี้ติดพิษปะเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้วไม่เอาห้องวีไม่เอาห้องวี
สามารถปะสามารถปะ
ไม่นะ
สามารถปะล่ะ
ไม่นะ
สามารถปะล่ะตรงเนี้ยสามารถปะล่ะ
คิดว่าเอาปะ
ไอ้เหี้ยมันไปทางนู้นน่ะ
เฮ้ย
มันไปห้องนู้นน่ะ
ไม่นะ ไม่เอาห้องวีไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยแทงหลุดนะเนี่ยแทงหลุดนะ แทงหลุดนะแทงหลุดนะ เฮ้ยหลุดนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะโอ้ถ้ามีคนพับไม้นะเนี่ยหลุดนะ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เนี่ย killer ตัวนี้ไม่ทุบไม้ด้วยเจลจะใช้ความสามารถของเจลในการเอาไม้ขึ้นมาให้หมดเลยเว้ยคอยดู
จริงปะ
เฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้เบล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 ช่วยด้วย
โอ้โหเขาไปเอาไอ้นี่มา
อุ้ยมันเก็บ เฮ้ยเขาเห็น GellyzBear อีกแล้วว่ะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยช่วยด้วย
โอ้โหแล้วเป็นไอ้นี่ด้วยไงอ้วกแดงอ้วกเลือดอ้วกเลือด
นี่แน่อย่ามายุ่งว้ายช่วยด้วยเผลอกดแชทตายยากไปแล้วว่ะ
โอ้จะโอ้ย
สวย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 ขอบคุณขอบคุณ
เอาเบลแทนแล้วเอาเบลแทนแล้วเอาเบลแทนแล้ว
ขอบคุณ แน่ใจนะ
ใช่ดิมันจะไม่แน่ได้ไงอ่ะ
ทำไมใจยังเต้นอยู่เลยอะ
เอาเล่นมาแล้วเหรอไม้ตรงนี้
สวยค่ะปั่นไฟดีกว่า
โอ้โหอุตส่าห์ตันได้
จริงป่ะอย่างนี้มันต้องวิ่งไวๆเฮ้ยจะจะเข้าไปใกล้เบลยังไงอะเฮ้ยเร็วๆล่ะเฮ้ยเฮ้ยดิ้นไปขึ้นดิ้นไปขึ้นดิ้นไปขึ้น
จูจ๋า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 จูไอ้เหี้ยเสาไม่อยู่ตรงนี้
ดิ้นไปขึ้นดิ้นไปขึ้น ดิ้นไปขึ้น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 
เดี๋ยว ดิ้นไวขึ้นแต่ล้มมันไม่อินี่ไม่ได้
เป็นไงล่ะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
โคตร family เขาเก่งปะล่ะ
เอากูต่อด้วยไงเอากูต่อด้วยปะล่ะเอากูต่อได้ปะล่ะ
<laughs> เฮ้ยเราสองคนก็สามเครื่องแล้วนะทำไปเล่นไป
เอากูต่อเลยปะล่ะเอาต่อเลยปะล่ะ
มีไม้ไหนที่เขาไม่ทุบปะวะ
สนุกปะล่ะไอ้เหี้ยเล่นอยู่กับกูอ่ะไอ้สัตว์
เจจะไปเอาไม้ขึ้นอุ๊ย
ทั้งวันนี่เหี้ยเหลืออยู่เครื่องเดียวแล้วเป็นไงไอ้สัตว์
ใครเจ็บอะ อีกแล้วเหรอ
เราสองคนก็ปาไปสี่เครื่องแล้วบอกเลยไอ้เหี้ยใครเมโลลินไปฮิวดิ
เออ
อ๋อมันฮิวอยู่
เออเอาเอาไม้ขึ้นก่อนงัดไม้ขึ้นแป๊บงัดไม้ขึ้นแป๊บ reset แท่นไม้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตึง
ไอ้เหี้ยตะขอแม่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ <laughs> แม่งไม่ได้อยู่ตรง
กำลังจะไปช่วยกำลังจะไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
แค่บน
reset แท่นไม้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไปแล้ว
โอ้ยคุณทำเราอ้วกด้วยอ่ะนิสัย
<laughs> นิสัยอะไรวะมาไปด้วยไปเนี่ย
ไม่มาไปหาที่หายอ้วกแบบอุ้ยเขาเก็บเลือดอ่ะคุณเอาเมาส์เมาส์กดไม่ติดล้างหน้าก็หายอ้วกได้ว่ะ
อุ้ย อีกคนอีกคนก็ปั่นไฟอยู่ปะครับเนี่ยนี่ก็เก็บจังเลยเฮ้ยเก็บเป็นเหรียญมาริโอเลย
ปั่นไฟอยู่จะเสร็จแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วเห็นกู
จะเสร็จแล้วรีรีมีเป้า
ไม่มีครับมีแต่โดนไล่เนี่ยนะปะล่ะ
ไม่นับจะเสร็จแล้วนะไปที่ประตูแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันมีดงหวานนะ
เพื่อนเป็นคนปั่นไม่ใช่ฉันสวยนะวันไม่มี
มันไม่มี ดี
รีบไปหาที่ประตูเร็ว
เปิดเปิดประตูไหนอยู่
กำลังเปิดเอ่อประตูที่ถ้าหันจากเบลโดนแขวนมามันจะอยู่ทางด้านซ้ายเบลอะ เก้าเก้านะเก้าเก้านะ
อ้า จะไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวแทงให้
เอา
ไปไหนอะ
เขาหลงว่ะ
เฮ้ยใครเปิดสุดเนี่ย
เปิดประตูไหนเนี่ยไอ้ป้า
สองประตูเลยอยู่ไหนอะ
ประตูอยู่ไหนวะ
ประตู ประตูอยู่ใกล้กันมากอยู่ไหนอะหลุดปะเนี่ย
ทั้งวันเลยปะล่าทั้งวันเลยปะล่าทั้งวันเลยปะล่า
อยู่ไหนวะ คุณอยู่ไหนอะ
อ้าแมว
เจอแล้วอ๋อมันนี่เฟิร์มหมินนี่ว่ะ
บร
ไปล้มอยู่ไหนวะโอ้ไม่ใช่ประตูคุณประตูคือตรงเนี้ยที่ฉันสองคนอยู่อะอยู่ใกล้กันเลยประตูเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปจุ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมระยะฟาดมันไวจังวะ
มีบอกโลไทม์ โอ้ยเขาไม่อุ้มหรอ เขาไม่อุ้มเขามีอ้วกแดงป่ะ
เอาขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็แดงอยู่นะ
โอเคงั้นจะระวัง
รู้สึก
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
หมายถึงไฟมันแดงอยู่
โอเคมีวงศาคณาญาติไว้นิ่ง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 ไว้
มึงอย่ามาเฝ้ากูนะ
นิ่งไว้ก่อนนะจะมีบอลโลไทม์เก็บแล้วว่ะเก็บแล้วว่ะ
หน้ากูบูดเป็นตูดลิงเลยนะกูบอกเลยนะถ้ามึงเฝ้ากูเนี่ย
ไม่เป็นไรมีบอลโลไทม์ไม่เป็นไรมี
เฮ้ย
Borrowed Time อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาแบบไอ้นี่ว่ะ ต้อง stealth ต้อง stealth ต้อง stealth Borrowed Time มาแล้วจ้า แต่ว่ามันไม่มาว่ะไปตามมา
บอกแล้วทางก็ต้องจุกนะ
ตามมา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 ทางนี้เร็วๆตามมาทางนี้เอาไปทางไหนล่ะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
เมื่อกี้ออกมาตามวิ่งมาตรงมา วิ่งมาประตูอยู่นี่
อ้า
งั้นฮิวก่อนไปเผื่อแทงเพื่อนได้เร็วมานี่มานี่ฮิวก่อน ฮิวก่อนเผื่อแทงเพื่อนได้ เหมือนมีใครอยู่แถวนี้เลยเฟิงหมินนั่นไงมาดิ มาจุ่มเร็ว เดี๋ยวต้องช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนมันรีบเปิดประตูอะคนไหนไม่รู้อะรีบเปิดประตูก่อนอะ
หนึ่งในสองคนนี้แหละ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่เจลเบลก็โดนไล่อยู่
ทำไมหลุดอะ
แทงหลังเหรอหรือดิ้นหลุดวะ
ไม่ใช่มันโดนอุ้มไปแล้ว
แล้วมึงดิ้นตรงไหนเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไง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 แทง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 
ไหนวะ แทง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 ไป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 
แทงอืออือไปดิวิ่งไปดิไอ้สัตว์แทงแล้วมึงจะมาเดินอ้อย
สวยสวยสวยทุกท่านสวยสวย สวย
ไอ้สัตว์ไอ้เดินทอดน่องอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โจะโจะ อุ้ย เก็บหมดว่ะเอ้ยไม่ใช่รอดหมดว่ะ killer แรงอะไรอ่ะ
ชิบหายเอ็นด้วยคอนติไอ้เหี้ยกูเหม็นขี้หน้ามึงแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์
แล้วประเด็นคือ
อุตส่าห์แทงไอ้เหี้ยมายืนอ้อยอิงอยู่
แกแล้วประเด็นคือเขาไอ้นี่เขา เขารอดแต่เอ้ย killer มี perk เดียวน่าสงสารแล้วประเด็นคือเอเขาหลุดได้ไงนี่สงสัยว่ะ งงมากจ้า
จุกหลุดเปล่า
ไม่ใช่ตอนแรกนางล้มไปแล้วเว้ยแล้วอยู่ดีนางก็ถูกอุ้มนะ
โอเคแรงขึ้นอยู่ นี่ไงมีแทงหลังสองคนเนี่ยอีกสองคนมีแทงหลังทั้งคู่เลย
อ๋อเหรอ